ท่านผู้ชม ปกตินาแปลงนี้ ปีที่แล้ว มีแค่ใส่ปุ๋ยเคมีเท่านั้นเอง แต่ปีนี้น่ะลองเปลี่ยนใหม่ ก็มีปลูกปอเทืองก่อนหน้าที่จะหว่านเนาะ แล้วก็ไถไถไถกลบ จากนั้นก็เอาปุ๋ยขี้ไก่มาใส่เนาะ จากนั้นก็หว่าน โอ้โห ตอนหว่านครั้งแรกนะ หญ้าเต็ม เต็มไปหมดเลย แต่ตอนนี้น่ะ เขาเรียกหญ้าอะไรนะ กก กกทราย เขาสิ้นอายุขัยของเขาไปแล้ว ตอนนี้ต้นข้าวถึงเดือนเก้าเขากำลังโตแล้วก็ใส่ปุ๋ยเคมีเนาะ แล้วก็มาเพิ่มเติมในเรื่องของการใส่ฮอร์โมน เป็นปุ๋ยเกล็ดอะ ก็ตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ยต้นเขากำลังเขียวแล้วก็โตขึ้นดีมากเลย แต่ว่าที่น่าห่วงยังไม่แน่ใจในเรื่องของ อ้อ ลืมไป แปลงนี้จะมีการพ่นเชื้อราด้วยค่ะ เพราะว่าใบเขาเริ่มมีแบบจุดๆๆๆสีน้ำตาลน่ะ เอาไปให้ทางร้านยาดูก็บอกว่าเป็นเชื้อรา ก็พ่นสองครั้งไปแล้วเนาะ ก็ปีนี้พยายามลอง ลองทำดูว่าจากการที่เราแบบทำหลายๆแบบเพิ่มเติมในเรื่องของการใส่ปุ๋ย ปลูกปอเทือง ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยเกล็ด พ่นใส่แล้วก็พ่นยา ก็มาดูว่าผลผลิตจะออกมายังไง แต่ตอนนี้ต้นข้าวเนี่ยดูเป็นที่พอใจในระดับหนึ่ง แต่ยังไม่รู้ว่าพอออกเมล็ดออกมาแล้ว เมล็ดจะขาวใสไหม